เร็ว ว้าว ว้าวเอาเข้าไม่ได้ชิบหายแล้ว ว้าว ว่าไงแล้วเจ้าอันโดด อันโดดเตะแล้วก็เตะไม่ถูก ถูกแต่บอตั้งใจตีกูตายแน่กูตายแน่สภาพนี้กูตายแน่เอาเดินติดเดินติดมีเดินติดต้นไม้ เดินติดต้นไม้แล้วหาของมาช่วยหน่อยเร็วไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่รู้จะจุกยังไงแล้วเว้ยไปแล้วขอบคุณเพื่อน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองฮะสำหรับคลิปคลิปนี้เราจะทำการรีวิว skin ระดับสีทองของตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ล่าสุดนั่นคือคนผลิตของเล่นนั่นเองนะครับผมชุดของเขาจะคล้ายๆกับเจ้าหญิงจัสมินชุดออกมาในโทนสีขาวตัดด้วยสีเขียวอมฟ้าครับแล้วก็มีสีทองประดับประดาเต็มไปหมดเลยอุปกรณ์ของเขาครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกระเป๋าที่อยู่ด้านหลังครับหรือว่าเป็นทางด้านของเครื่องร่อนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยฮะต้องบอกเลยว่า skin นี้เป็น skin ที่สวยเอามากๆฮะและไม่ต้องเป็นการเสียเวลากันจนเกินไปฮะเดี๋ยวเราจะเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดูถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูในเกมกันเลยครับผม และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนี่ไงงามปะงามปะร่ำปะเหลือ งามแบบเหลือเฟือมกจกฮะใช่เหรอวะนั่นมันตลก เดี๋ยวฉันหาทิศทางก่อนฉันจะบินไปทางด้านของ โรงงานเนี่ยฉันจะวางของเล่นฉันไว้ก่อนนะนะ เดี๋ยวถ้าเกิด hunter มาฉันก็จะกระโดดแล้วฉันก็จะบินไป อยากให้คนไทยทุกคนนั้นบินได้อะนะ โอ้โห ดูใบหน้าฉันสิ ฉันนี่เป็นเจ้าหญิงเลยนะ หน้าตาสะสวยของฉัน กดเครื่องกันไปก่อนนะ สามแผงเฮ้ย undead อีกแล้วว่ะขอบคุณนมสดห้าสิบดาวครับ เอาละครับตอนนี้มีการชกกันอยู่บริเวณด้านหน้า undead เจอกับทางด้านของอันอันอะไรวะไม่ใช่อันเด forward undead เจอกับ forward เจ้า forward เจ้าต้องจุกนะ เจ้าจะเป็น forward ขายฝันไม่ได้นะ เจ้าต้องลงความสบประมาทพวกนั้นให้ได้นะ forward เอ้ย ตอนนี้ฉันจะกดเครื่องนะ ฉันได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เจ้ารอฉันสักนิดนึงนะ และ forward โดนไปหนึ่งจังหวะนี้ undead ไล่ตามกันต่อนะ แล้วทำไมต้องทำเสียงหล่อเสียงเข้มกันด้วยล่ะนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันละนะนะนะ เล่นมุมที่แบบมันกระโดดได้อะ undead ไล่ยากอยู่ หน้าต่างกำแพงจุกอะไรเงี้ย ได้อยู่ได้อยู่ อยากโดนตีจังเลยเว้ยเฮ้ยเออ อยากโดนตีจังเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไว้ไปไว้ เดี๋ยวขอเปิดกล่องกัน กล่องนี้ขอของดีๆให้เพื่อนหน่อย เปิดมา ฉันจะรื้อของแล้วฉันจะไปหาเจ้าเองนะ เออไอแลนด์ดูด แวร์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  ได้ละทางนี้เหรอ ไอ้ forward วะ forward เรามาแล้วเรามา support ได้เอง เอ้ย โอ้ เร็ว ว้าว โอ้โหเอาเข้าไม่ได้ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โห hunter เดมี hunter เดมี hunter เดมีก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ hunter เดมี hunter เดมีก็มาดิครับ ก็มาดิครับ hunter เดมี จะล่วงเนี่ย ว้า ไม่นะ ฉันเจ็บเหลือเกินแล้วโอ้จะบ้าเอ้ย หวังพิปเปอร์ไม่ฉันจะคานดิฉันเอาคานเร็วมา แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันเจ็บ ฉันเจ็บจริงๆเลย อุตส่าห์เอาของมาเสิร์ฟให้มา forward โดนเต็มๆเลยหิวหน่อยโอเคขอบคุณเพื่อนน่ารักจริงๆเลย เจ้าช่างน่ารักจริงๆเลยนะแม่สาวน้อยเอ้ย แม่สาวน้อยเอ้ย หิวฉันหน่อยอ้อ ขอบคุณนะสิบดาวน้องนิ้งครับผม หิวกินข้าวห้าวกินดาบเอ้ยก็มาดิครับได้ทั้งวันนะครับบอกเลยบอกเลยว่าได้ทั้งวันนะครับ ไปเลย เอวเออ สุดยอดไปเลยนะ สุดยอดไปเลยนะ ขอบคุณ ไปเก็บของก่อน ไม้กระโดด ไม้กระโดดเมื่อกี้ผมวางไว้แถวนี้ไปไหนละ อ้าวไม้กระโดดหาย มันพังไม้กระโดดผมไปแล้วเหรอปะโถ What day forward ฟิว รอแป๊บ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  ห้าสิบเปอร์ห้าสิบเปอร์ได้อยู่ ฉันจะพาเธอลอย มีคนโดนตีครับนั่นคือฟูฟูเปอร์ครับ อ๋อ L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  แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว L L มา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  เต็มตัวบินนะเต็มตัวบินนะ ตัวบินนะ เก้าเก้าไว้ก่อน เก้าเก้าเลย เก็บไว้ก่อนดีกว่าเอาไว้ เอาไว้ใช้ในที่ที่มันจำเป็น ใช้ในที่ที่มันจำเป็น มาละพอมา แป๊บนึงแป๊บนึง ประตูไว้ประตูประตูประตู เปิดให้เปิดให้เปิดให้ วางไว้ให้เรียบร้อยเพื่อน มาว่ะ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  พ่อมาพ่อมาพ่อมาตาแดงแดงอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวใจเฮ้ เตะอะไรครับเตะอะไรก็เตะไม่ทวง ความแต่บ่ตั้งใจเตะ ประตูนู้นเปิดละ สบายอุ้ยปิเปอร์ เปิดยัดเลย เปิดยัดไปเลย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  เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่พ่อมาพ่อมา ไปไม่ได้เว้ยเพื่อน เราไปไม่ได้นะเพื่อนนะ ฉันไปไม่ได้นะเพื่อน ฉันไม่สามารถไปได้นะเพื่อนนะฉันจะทำยังไงดีล่ะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะฉันไปไม่ได้นะเพื่อนนะ โอ้ไม่นะฉันไปไม่ได้นะเพื่อนนะเพื่อนจ๋าช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยจ้ะเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าฉันไปไม่ได้จ้าเพื่อนจ๋าฉันไปไม่ได้จ้า ตรงนี้สวยจ้าเอาเด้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 เข้ามาเด้ ภารกิจเราเว้ยมาตรงนี้เว้ย มาตรงนี้มาตรงนี้ เตะแล้วก็เตะไม่ถ่วม ถ่วมแต่บ่ตั้งใจเต็ม ถอยมาก่อนนะพ่อถอยมาก่อนถอยมาก่อนเอาไว้กองกำลังผมมาแล้ว ผมมาแล้วกองกำลังผม ว้าวมันกลัว hunter กันที่ไหนล่ะเล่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  มันกลัว hunter กันที่ไหนโอ้ยโดนหนึ่งทีไปแล้วอยู่บันไดแล้วอยู่บันไดแล้วเวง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 ฉันจะเวงฉันหมาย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 ฉันไม่ให้เตะฉันไม่ให้เตะ ฉันไม่ให้เตะ ฉันไม่ให้แกตีฉันหรอกเก็บของก่อนเก็บของเก็บของไปประตูนู่นดีกว่าเว้ย อยู่ไม่ได้แล้วน่ากลัวน่ากลัวน้ำหอมฮิวมี่ฮิวมี่ฮิวมี่น้ำหอมฮิวมี่ yes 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 sir yes sir โอ้ยเพื่อนมันมามันมามันมา ไว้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  ตีแล้วก็ตีไม่ถูก ถูกแต่พอตั้งใจตี ตีแล้วก็ตีไม่ถูกฟิว ถูกแต่พอตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมเราหัวปูมันไม่มี ว่าไงเราเจ้าอันโดด อันโดดตีแล้วก็ตีไม่ถูก ถูกแต่บอตั้งใจตีกูตายแน่กูตายแน่สภาพนี้กูตายแน่เอาเดินติดเดินติดไปเดินติดต้นไม้ เดินติดต้นไม้แล้วหาของมาช่วยหน่อยเร็วไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่รู้จะจุกยังไงแล้วเว้ยไปแล้วขอบคุณเพื่อน ขอบคุณเพื่อนนะขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณที่มาหลอกล่อให้ฉันนะนะฉันจะต้องหนีออกไปก่อนนะนะใครก็ได้ช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันอยากจะออกประตูบานนี้นะประตูบานนู้นมันเลอะเทอะเปื้อนนะฉันไปไม่ได้นะ เอา forward เจ้าช่วยฮิวฉันหน่อยได้ไหมเอา forward ช่วยฮิวฉันหน่อยขอบคุณมากเลยนะ thank you นะ forward ตีแล้วก็ตีไม่ถูก ถูกแต่บ่ตั้งใจตี ขอบคุณมากเลยนะ forward ถ้ามีโอกาสฉันจะเนรคุณเจ้านะ ขอบคุณนะ โอเค thank you bro ไปไปไปประตูประตู ไปเปิดประตูกันเราจะต้องออกประตูนี้ให้ได้นะ ประตูอื่นเราจะไม่สนใจอ่ะฉันอยากจะได้ประตูบานนี้เท่านั้นนะนะ พวกเรากำลังทำการกดประตูอยู่ทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันจะวางทางด้านของของเอาไว้ให้นะนี่ไงล่ะ ของที่ฉันวางให้พวกเจ้าทุกคนนะนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วพ่อมาได้เปล่าได้เปล่า เตะแล้วก็เตะไม่ถูก ถูกแต่บ่ตั้งใจเตะ แฮ่ แฮ่ตีแล้วก็ตีไม่ถูกแฮ่แฮ่แฮ่ เฮ้ยโดนเว้ยโอ้ยโดนแผลเว้ยไปก่อน ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน ไปประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วเพื่อนเดี๋ยว นี่นี่นี่ไม่โดน ไม่โดน โอ้ยไม่โดนเว้ยมาดิมาดิเออมีคนโดนไปแล้ว มีคนโดนไปแล้วมีคนโดนไปแล้ว ไปเว้ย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 ว้าวไปแล้วจ้า ว้าว ว้าวโคตรมัน โคตรจะมัน ไอ้เพื่อนออกท่อเลยเพื่อน ท่อท่อตรงกลางแม่เพื่อนนั่นแหละสวยเพื่อนทำดีเพื่อนสุดยอด <laughs> มันจะจัดเกมนี้ ตีแล้วก็ตีไม่ถูก ถูกแต่บ่ตั้งใจตี <laughs> โอ้ยโคตรมันอ่ะ